สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ JUB JANG ก็จะพาเพื่อนๆมาทำซุปมะเขือนะคะ นี่เราก็ต้มมะเขือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีใบผักชีฝรั่งค่ะ วันนี้ใส่ปลากระป๋องนะคะ คั่วพริกกับหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็คั่วแบบคั่วน้ำนี่แหละค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างสุกนะคะ หลังจากที่เราคั่วพริกหอมกระเทียมแล้วนะคะ เราก็จะเอามาตำค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะ เราต้มน้ำปลาร้าไว้ด้วยนะคะ เพราะเราจะใส่น้ำปลาร้า ต้องคอยดูนะคะ ว่าปลาร้าอย่างที่เคยบอกไปนะคะ เราก็จะต้มแบบไม่ให้เนื้อปลาร้าออกไปเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าต้มนานแล้วกลิ่นปลาร้ามันจะไม่หอมค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะต้มแค่เดือดอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะพักไว้ ยกลงมาให้เย็นนะคะ แล้วเราก็มาตำต่อ พอตำพริกได้แหลกแล้วนะคะ เราก็จะเอามะเขือใส่ไปค่ะ มะเขือที่เราต้มไว้เนี่ยค่ะ จัดการตำมะเขือนะคะ ให้เข้ากับพริกของเรา พอมะเขือแหลกแล้วนะคะ เราก็จะเอาปลากระป๋องใส่ไปค่ะ เราเอาแต่ต่อนนะคะ เราไม่เอาน้ำมันค่ะ ตำให้ปลากระป๋องป่นเข้าไปรวมกับเนื้อมะเขือนะคะ ปลาร้าที่เราต้มสุกค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย บีบมะนาวลงไปเลยนะคะ ผงนัวค่ะ ใส่เล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ น้ำปลาดีค่ะ ใส่ผักชีฝรั่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ซุปมะเขือใส่ปลากระป๋อง น่ากินไหมล่ะคะเพื่อนๆ ซุปมะเขือจ้า นี่ค่ะ ซุปมะเขือใส่ปลากระป๋องนะจ๊ะ น่ากินไหมล่ะจ๊ะเพื่อนๆ อร่อยถูกใจเลยค่ะ